ผมชื่อเด็กชายวัชระเขียวอ่อน ชื่อเล่นชื่อน้องต้นตาลครับ
อืม อ่ะยืนก็ได้อ่ะยืนอ่ะ จะร้องเพลงอะไรครับผม
งานแต่งคนจนครับ
ฮะ
งานแต่งคนจน
งานแต่งคนจน อ๋ออ่ะ
แต่งก็บ่ได้ล่ะ แต่งก็บ่ได้ ขอบคุณที่ยัง ห่างกัน
ไม่คนลุกตัวนี่
ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา ขอบคุณที่ยัง รักษาหัวใจ ของอาย โอ้ ยดนละเนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั่นก็ทันได้มีหยัง เลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคยจนมาฮอดมือลงเอ้ยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดก็หรูหรา ก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แค้นป้อนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา
จบแล้วใช่ไหม
ดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั่นก็ทันได้มีหยัง เลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคยจนมาฮอดมือลงเอ้ยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดก็หรูหรา ก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แค้นป้อนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่คนจน ก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา
โอ้เสียงดีจ้วนี่นะ
ประจำหมู่บ้าน
โอ้ฮะ
นักร้องประจำหมู่บ้าน
นักร้องประจำหมู่บ้านเลยแม่นบ่นี่
ตัวนี้รุ่นน้อย
โอ้รุ่นน้อยมีรุ่นใหญ่บ่บัดนี้
รุ่นใหญ่จัด
ให้มีรุ่นใหญ่บ่
นี่รุ่นใหญ่แท้วันนั้นแท้
ฮะ ให้คนไหนคนไหน
นั่นเสือเลยล่ะ
ให้เสื้อสีลายๆบ่โอ้ โอ้หลังจากที่เลี้ยงนะมาเลี้ยง อาหารให้กับเด็กๆนะครับให้กับเด็กๆก็น้องชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ
ต้นตาล
ต้นตาลนะน้องต้นตาลก็ได้ร้องเพลงให้ฟังนะอิ่มแล้วก็เสียงดี ถ้าแบบหิวๆหน่อยเสียงจะดีกว่านี้เนาะ มันอิ่มเห็นบ่เนี่ย <laughs> อ่ะโอเคครับก็เด็กๆมีเยอะเลยฮะหลังจากที่ได้เลี้ยงแล้วอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมีอะไรฝาก FC สนมนิวหน่อย บอกว่าสนมนิววาไรตี้สนมนิววาไรตี้อันนี้เดี๋ยวเอาลง YouTube ด้วยเอาลง Facebook ด้วย ฝากติดตาม
ก็ขอฝากติดตาม ข่าวสนมนิวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อืม